ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ให้ดูตรง
นี่ครับ
ป้อมยามถนอมมิตรนะคะ เป็นเวลา สามทุ่มยัง
เวลา สองทุ่มห้าสิบ
เสียงของน้าออสรปภสมาชิกแฟนคลับเสียงคนไทยค่ะท่านผู้ชมคะ เออออกมาหน่อยได้ไหมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทไปจะสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยว่าน้ำลดแล้วเป็นยังไงบ้าง
น้ำลดแล้วก
นี่ค่ะท่านผู้ชม็คะ
ดีใจ
นี่น้าออสแฟนคลับเสียงคนไทยโทรเข้าหน้าไมค์บ่อยๆอะไรงานด่วน
ครับ คง คงจะไม่ถึงสิ้นเดือนเนี่ยน้ำคงจะแห้งแน่นอน
ฮะ
ตอนนี้วัดตรง เอ่อที่ป้อมแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่สามเซนเองวันนี้
หน้าป้อมมานะคะอ๋อ
ครับเนี่ยพื้นที่ป้อมมันเรียบมันเสมอแต่ตรงนี้มันต่างระดับกันเพราะว่าเขา
อ๋อ
slope ลบลงร่องน้ำ
อ๋อสโลปลงร่องน้ำเนาะเออ
มันจะลึกหน่อยนึง
อันนี้ตรงกลางตรงกลางถนนนี่คือ
ครับมันต่างระดับกันเหลือสามเซนเนี่ย
ได้ระดับเหลือ
ครับ
สามเซนก็เท่าตาตุ่มไหม
เอ่อ
ประมาณนั้นเนาะเออประมาณตาตุ่ม
ประมาณนั้นครับ ท่วมหลังเท้าพอดี
อืมก็วันนี้เข้าเวรดึก
เข้าเว้นดึกครับ
ค่ะเนี่ยเป็นยังไงถามหาสมาชิกเสียงคนไทยหน่อยว่าคิดถึงไหม
วันนั้นวันนั้นพี่แดงมา มายืนคุยแล้วลืมให้ให้ถ่ายรูป รูปนายกเรา <laughs> เตียวติดไว้นะ
อ๋อเหรอโอ้
ในป้อมมาลืมเลยนึกขึ้นได้
มาถ่ายใหม่ตอนแห้งก็ยังได้นะวันก่อนพี่แดงซ้ำ
อ๋อ ลืมชี้ให้พี่แดงก็ดู
อ่า
ว่าเรารักคิดถึงขนาดไหน
นี
พรุ่งนี้เขาจะเล่นงานเราแล้วนะพรุ่งนี้
่ จริงเหรอ
จริงๆเขาจะชุมนุมกันแล้ว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
สิบโมงเช้าหน้าศาลอะไรนะ
อ๋อจะรอดูว่าจะมีสักกี่หย่อม
วันนี้มันออกมาพูดโทรศัพท์ทางโทรศัพท์สดๆเลย
เหรอ
ทั้งไอ้จำลองทั้งไอ้หมอไอ้หมาตุ้นเนี่ย
เหรอ
ออกมาพูดนะ
เหรอ
ข่าวร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งอัญชลีอ่ะ
อ๋อน้านี่ติดตาม น้านี่ติดตามข่าวตลอดเลยนะเนี่ย
ครับ ออกมาพูดเอากันใหญ่เลยก็บอกเขาไม่กลัวให้ออกมาอะไรก็ก็ไม่กลัว
อืม เหรอ เหรอแล้วน้ากลัวไหม
ไม่กลัวเพราะว่าเราพี่
น้าก็ไม่กลัว
พี่ขวัญใจว่าจะเอามาจังหวัดละห้าพัน
อ๋อ
คูณแล้วมันได้สามแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอ่ะ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็น้าออสก็ฝากคิดถึงแฟนคลับหน่อย
ครับคิดถึงทุกคนครับพี่น้อง
นี่นี่ถึงเราไม่ได้ออกทางวิทยุเราก็คุยกันทางหน้าเว็บไซต์ทุกวันนะคลิปนี้จะไปลงเนี่ยเดี๋ยวแอมกลับไปบ้านแอมจะไปลงเลยนะเนี่ย
ครับ ถ้าหากว่าถ้าเปิดสถานีคลิปเรายังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่อยู่ตลอด
ครับ เปิดให้ฟังมั่งก็แล้วกัน
นี่แหละเดี๋ยวทาง
วันนั้นพี่แดงมาลืมยังนึกว่านึก นึกไม่ทันแล้วใจเขาถ่าย
ค่ะ ฝากความคิดถึงพี่แดงหน่อย
ฝากความคิดถึงพี่แดงครับผมก็สบายดีขอให้พี่แดง
ค่ะ
สบายดีด้วยนะหลังน้ำท่วมรักษาสุขภาพไปดี
ไม่ได้เล่าให้น้าฟังว่าพี่แดงรถแฉลบข้างทางเจ็บเจ็บเท้าอยู่ตอนเนี้ยต้องรอให้
เอา คุณพระคุ้มครองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออรอให้
ทางมันลื่นนะเนาะค่อยๆขับ
ทางมันลื่นทางมันลื่น
ค่อยๆไปขี้ตะไคร่มันเยอะตอนนี้
น่าเห็นไหม
ลืมชี้รูปนายกให้ดูนะติดไว้
<laughs> อืม
สองปีแล้วมั้ง
วันนี้แอมไม่ได้ใส่บูทมานะค่ะขอบคุณนะคะน้าออสค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ